คะแนนตัดสินนะครับ มา来有请เชิญเลยครับ พร้อมนะครับผม โอเค พร้อมนะครับ ใช่ครับปากกาตรงนั้นก็ได้ครับ ได้หมดเลย พร้อมครับ
ไว้
三二一开始 start。
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้อันนี้ยาก
โอ้ยากมาก
来，
ยากอีกแล้ว
这个太难了。
ผมพูดจริงๆพี่
ครับ
Very hard
อ่ะสิ่งที่พี่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พี่ใช่
ใช่ ในสิ่งที่ไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พี่คิด
และในสิ่งที่พี่ไม่คิด
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พี่ไม่ใช่
และสิ่งที่พี่ไม่ใช่ไม่ได้คิด
โอ้ย พวกคุณเล่นอะไรกันเนี่ย
ยี่สิบวินะครับ还有二十秒ยี่สิบวิ
เฮ้ยเราเชื่อในลูกมือของเราไอ้ลูกทีมของเรา
ใช่ ลูกทีมของเราเก่งที่สุดครับ
ครับ
เอาละครับผม
เราคัดสรร
ตั้งแต่ตั้งแต่กางเกงช้างแล้ว
น่ารักมากวาดได้ดีมากเลยครับ อีกสิบห้าวินะครับผม
เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี
พี่รอดูเลย และพี่จะภูมิใจ
ครับ
เอาละครับสิบวิสุดท้ายนะครับผม
จริงพี่แจมอะไรนะ
อะไรนะ
อ๋ออะไรนะครับพี่ครับอะไรนะครับโอ้
十九八七六五四三二一โอเคหมดเวลาครับ
มาพี่
พี่ลูกลูก
โอเคมันคืออะไร
กุ้งกุ้ง ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
พี่
举手来
พี่
看一下
นี่ นี่บอกให้ นี่บอกให้ พริก พริก มะนาว
มะนาว
กุ้ง
กุ้ง อันนี้อะไร
ซอส ซอส
โอ้ลูกทีมลูกทีมของผมสุดยอด
เก่งมาก
你们太厉害了
เอาละครับผม
เก่งมาก
ไม่ยอมยอมยอม
แจมฟิล์มชนะไปนะครับผมสี่ต่อสองครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก สุดยอดมากฮะ
อ๋อสี่ต่อสามครับผม好恭喜我们jamfilm 赢了
มาฮะ
เรามีบทลงโทษไหมครับ
เออ
ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ให้ให้แฟนๆของรางวัลก่อนนะครับ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเคมา
เอาละครับผมเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋ออฟโรดให้กับของขวัญให้กับแฟนๆก่อนนะครับ来我们先这个礼物送给你们
เก่งเก่งเก่งมาก
好谢谢
เนี่ย礼物给你
好感谢
来自通关
希望你们玩得开心拜拜
谢谢。
拜拜拜拜อ่ะต้าห์อู๋ออฟโรดมาตรงนี้นะขอบคุณมากครับ来这边开始。